เดี๋ยวพร้อมแล้วกราบ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะทาละหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิละปาลินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสกาเลทุกตะปนากาลโพเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีกลตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมกาลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันอุโบสถ แรมสิบห้าค่ำ เดือนแปด เป็นอุโบสถที่หนึ่งของฤดูฝน เดี๋ยวบอกบุพกรก่อน บุพกรมีสี่อย่างคือหนึ่งปัดฝาดลงอุโบสถ ให้โยมได้ทำแล้ว สองการตามประทีป ก็นี่เป็นเวลากลางวันจึงไม่จำเป็นต้องตามประทีป สามการเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ ได้เตรียมไว้แล้ว สี่ การปูลาดอาสนะได้ปูลาดอาสนะแล้ว บุพกรห้าอย่างได้เสร็จสิ้นดีแล้ว บุพกิจห้าอย่าง หนึ่งการนำฉันทะ การนำฉันทะของภิกษุไม่มี ในที่นี้ สองการนำปาริสุทธิ การนำปาริสุทธิของภิกษุ ผู้ควรนำมาไม่มี สามการบอกฤดู ก็ฤดูนี้ ในพระพุทธศาสนานี้มีสามฤดู คือหนึ่งเหมันตะฤดู ฤดูหนาวมีแปดอุโบสถ สองคิมหันตะฤดู ฤดูร้อนมีแปดอุโบสถ สามวสันนะฤดู ฤดูฝนมีเจ็ดอุโบสถ กับหนึ่งปวารณา ก็อุโบสถนี้เป็นของวสันตะฤดู ฤดูฝน อุโบสถนี้ เป็นอุโบสถที่หนึ่ง อุโบสถยังเหลือ อีกหกอุโบสถ และ หนึ่งปวารณา การนับจำนวนภิกษุ ก็ภิกษุในวัดนี้มีสองรูป จึงต้องแสดงปาริสุทธิอุโบสถ ห้าการให้โอวาทแก่ภิกษุณีผู้มาขอ ก็ภิกษุณีไม่มีจึงไม่ต้องให้โอวาท บุพกิจห้าอย่างเหล่านี้เสร็จดีแล้ว องค์แห่งปัตตกละ สี่อย่าง คือต้องเป็นวันอุโบสถก็วันนี้เป็นวัน อุโบสถแรมสิบห้าค่ำเดือนแปด ภิกษุสองรูปก็บอกปาริสุทธิ ตอนนี้ไปก็บอกปาริสุทธิ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเลหิ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเลหิ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเลหิ
สาธุสาธุ ปริสุทโธหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา ปริสุทโธหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา ปริสุทโธหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา
สาธุสาธุสาธุ เสร็จแล้วการบอกปาริสุทธิ เดี๋ยว เดี๋ยวกราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เสร็จการบอกปาริสุทธิอุโบสถ